ใน อี พี ก่อนหน้านี้เป็นการเดินทางจากโตเกียวสู่นากาโน่ และเข้าพักที่ฮาคุบะสองคืนเที่ยวชมความงามบริเวณรอบๆฮาคุบะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางไป Okuhida Takayama ตามไปเที่ยวกันนะคะ
ตรงนี้อยู่ระหว่างทางไปคามิโคจิ จริงๆวันนี้เราก็จะเข้าไปเที่ยวคามิโคจิเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยไปจอดที่จุดจอดรถเพื่อที่จะนั่งรถบัสไปอ่ะ แต่ปรากฏว่าคนเยอะมากเลยอ่ะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด วันวัฒนธรรมของญี่ปุ่น วันนี้มันตรงกับวันอาทิตย์แล้วก็ พรุ่งนี้เขาก็จะเป็นวันหยุดชดเชยของเขา คนก็เลยมาเที่ยวกันเยอะมาก เราก็เลยจะเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนไป Shinhotaka Ropeway ก็คือเลยคามิโคจิไป แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวอีกประมาณกิโลกว่าก็จะถึงทางเข้าคามิโคจิ ก็เส้นทางก็สวยงาม แล้วมันก็จะเป็น อุโมงค์อุโมงค์ตลอดเลยอ่ะ คือ คือเวลาเขาเป็นภูเขาอ่ะเขาก็เจาะอุโมงค์ไป อุโมงค์จะเยอะมากเลย ค่ะคามิโคจิก็จะจะตรงไปของเราจะต้องเบี่ยงไปทางซ้ายประมาณนั้น เดี๋ยวลองลองดู อืมเนี่ยจากตรงไฟแดงเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปทางซ้าย ถ้าคามิโคจิน่าจะตรงไปทางนั้น
ไม่ให้อาจารย์ส่วนตัว
ใช่
เข้าไป
อันนี้เราใช่ละ เราไปถูกทางแล้วไปทาง Takayama เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเที่ยวคามิโคจินะ เรามาเช้าแล้วนะ แต่คนมาต่อแถวแบบขึ้นรถบัสยาวมาก ถ้ายืนต่อแถวอะน่าจะต้องต่อเป็นชั่วโมงเนาะ
ใช่คิวยาวมาก
เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเราจะต้องขึ้น ทางที่ต้องจ่ายเงินเป็น Expressway จากหน้าปากทางเข้าคามิโคจิไป Takayama ตรงนี้เราวิ่งเข้ามาในอุโมงค์ น่าจะเป็นกิโลแล้วเนาะ
ก็ครั้งนี้เราไม่ได้เช่า อี ที ซี มา เมื่อกี้เราดูราคามาละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เยน จ่ายเงินสด ที่เราวิ่งในอุโมงค์อ่ะ อุโมงค์ยาวประมาณ สี่ กิโลเลยนะ แล้วพอออกมาก็เป็น เป็นตู้จ่ายเงิน ถ้าใครมี อี ที ซี ก็จะเข้าช่อง อี ที ซี ไปได้เลย
ๆแต่บัตรเครดิตการ์ดก็ได้
เดี๋ยวเราต้องไปทางขวา
ทางขวา
ก็เส้นทางไป ชินโฮดากะเนาะ จำชื่อถูกไหม ก็สวยเหมือนกันนะ เป็นภูเขาลูกใหญ่ๆเลย สีสวยเลย ใกล้ถึงแล้ว ก็ไม่ใกล้หรอกอีกสองกิโล ทางสวยเลยอ่ะ เป็นทางไปที่ขึ้นกระเช้า แถวนี้ก็เป็นหมู่บ้านออนเซ็นนะ ออนเซ็นแถวนี้คือไอชินโฮดากะออนเซ็น ป้ายตรงนี้ติดบอกไว้ว่าที่จอดรถ station หนึ่งเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปหาที่กลับรถแล้วก็ย้อนมาไปจอดที่ station สอง ทางขึ้นจะอยู่ขวามือที่เราขับผ่านมาแล้ว
ตอนนี้เรา มาจานลานจอดรถที่สองนะ ลานจอดแรกมันเต็ม คือจะต้องเลี้ยววก ทางขวาแล้วก็ วกกลับมาอีกทีนึง ตรงนี้จะเป็นประมาณ step ที่สองเลย โอ้ มีป้ายระวังหมีด้วย จากจุดจอดรถเดินไปกระเช้าไกลเหมือนกันนะ แล้วก็ชันด้วย เดินเหนื่อยเหมือนกัน ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว จุดขึ้นกระเช้า step ที่สอง ที่กระเช้าที่นี่มีหลาย step มีบ่อออนเซ็นเท้าด้วย ฟรี อากาศดีมากๆเลยวันนี้ เราต้องไปซื้อตั๋วกันก่อน ก็ขึ้นมาชั้นสองเลยนะ มี information แล้วก็จุดซื้อตั๋ว เป็น number two ropeway number two ตัวนี้ก็มีร้านคาเฟ่ มีครัวซอง กาแฟอะไร เราไปต่อคิวซื้อตั๋วกัน ตัวนี้เป็นทางขึ้น ต่อขึ้น ตั๋วขาขึ้นขาลงนะ
ค่าตั๋ว เจ็ดพันสี่ร้อย เยน
สำหรับสองคน
ก็เป็นตั๋วไปกลับ
ตัวไปกลับ
ก็แถวแถวขึ้นโรปเวย์ก็คิวยาวอยู่เหมือนกัน
Ladies and gentlemen, welcome to the Shinhotaka Ropeway. We're taking you to Nishihotakaguchi Station at an elevation of two thousand one hundred fifty-six meters. Please be aware that the cabin might sway when we pass over the supporting towers.
ใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสีเต็มที่เท่าไหร่
เราขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว ตรงตู้ไปรษณีย์นี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปจุดหนึ่งที่คนนิยมมาถ่ายรูปกัน วันนี้คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเดินชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปกัน กระเช้าที่นี่เขาจะมีสองชั้นนะ ตอนขาขึ้นมาเราโดยสารมาที่ชั้นล่าง แต่ขาลงนี้เราได้ไปชั้นสอง
ออกจาก กระเช้ามาที่ station สอง เราก็แวะมาซื้อ ขนมเบเกอรี่ ก็ซื้อมาหลายอย่างเลยให้อยากกินหลายอย่าง กินแทนข้าวกลางวันไปเลย
หลังจากชมวิวบน Shinhotaka Ropeway เสร็จแล้ว เราก็เดินทางมาชมความงามของน้ำตกฮิรายุ และแวะทานอาหารรองท้องก่อนเข้าที่พัก ร้านอยู่ปากทางเข้าน้ำตก
คืนนี้เราขับรถมา พักที่รีสอร์ทชื่อว่า Furusato โฮเทลเป็นออนเซ็น รีสอร์ทนี้ก็อยู่ระหว่างทางจาก Takayama ไป โคมิโคจิ ก็เราขับรถลงไปจอดไว้ข้างล่างแล้ว ตรงนี้คือทางเข้าจะเป็น slope ลงไป ตรงนี้เป็นเหมือนอยู่ในหุบเขาอากาศค่อนข้างเย็นมากทีเดียว ก็เขาดูแลกวาดใบไม้สะอาดเลยทางเข้าโรงแรม โรงแรมของเขาจะเป็นเรือนไม้เก่า แบบโบราณหน่อย มาถึงประตูทางเข้าละ นี่เขาก็บอก check in time สิบสี่จุดสามศูนย์ เข้ามาเขาก็จะให้เราเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะส่วนใหญ่รีสอร์ทออนเซ็นจะเป็นอย่างนี้ จะให้เราถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่รองเท้าของเขา เข้าพื้นที่ของโรงแรม บริเวณล็อบบี้ จะมีอยู่ประมาณนี้ ขวามือจะเป็น โชว์ของสะสม
ตุ๊กตาพวกนี้คือ brand ambassador ของ Okuhida จะแต่งตัวคล้ายๆกับเซรามูน
เขาบอกห้ามจับนะดูได้อย่างเดียว อันนี้ก็เป็นโซฟาที่ให้เรามานั่ง เช็คอินเมื่อกี้นี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือน อ่า ยังไงอะนั่งก่อกองไฟทานอาหาร กันนะแก้หนาว เขาก็คงมีไว้ตกแต่ง เอาไว้โชว์ เป็นของโชว์ซะเป็นส่วนใหญ่ ก็มีน้องหมีด้วย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นมาสคอตของ Takayama เขา ส่วนตรงนี้ประมาณเป็นห้อง สันทนากึ่งกึ่งสันทนาการนะมี ชากาแฟให้ดื่มฟรี เขาก็จะเขียนเวลาไว้ว่า ถึงประมาณสามทุ่มเจ็ดโมงถึงสามทุ่ม มีชากาแฟให้กดเอง ก็เขียนไว้ต่างๆว่า กฎระเบียบ ว่าถ้วยชามของตรงเนี้ย ให้ใช้แค่ภายในห้องนี้เท่านั้นนะ ห้ามเอาไปใช้ ที่ห้องนอนห้องพัก แล้วก็มีตู้กดน้ำกดเบียร์ ก็เป็นโรงแรมที่ดู เป็นแบบญี่ปุ่นโบราณนิดนึง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ทางไปห้องพักของเรา โซนด้านนี้จะเป็นไปทางไป ห้องอาหารกับออนเซ็น ออนเซ็นนี่คือเดินไปอยู่สุดเลย บรรยากาศสวน ในโรงแรมก็รกๆนิดนึง ตรงนี้ก็มีหมียักษ์อีกตัวหนึ่ง ก็ พยายามตกแต่งให้ดูโบราณแต่ก็ดูน่ารักไปด้วยอะไรประมาณนี้ อบอุ่น อ่าเนี่ยเป็นออนเซ็น แยกชายหญิง มีน้ำดื่ม
ก็ห้องที่เราจองอ่ะเขาเหมือนยก บ้านเก่าของญี่ปุ่นมาตั้งไว้เลยอ่ะคือห้องหลังผ้าม่านตรงเนี้ย เดี๋ยวเราพาไปดูห้อง พื้นไม้จะเป็นพื้นไม้นะเวลาเดินเนี่ยมันก็จะดังแอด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 เนี่ยห้องทางไปห้องเราเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี้เราเข้ามาในห้องละ ตอนเราเข้ามาก็จะเจอเป็นแบบว่าที่นั่งกินน้ำชาก่อนนะ เดี๋ยวเวลาตอนเราไปกินข้าวเขาก็จะมาปูที่นอนให้ เขาก็มีมีขนมวางเตรียมไว้ให้ แล้วก็มีน้ำชา น้ำชาจะอยู่ใน
อ๋อผ้าคลุมไว้
ผ้าคลุมไว้ เดี๋ยวเราต้องมาเซตน้ำชากินเอาเอง
มี มีชาเป็น เอ่อโฮจิชะกับกับชาเขียวใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่างละสองซอง
ทางนี้ก็จะมีทีวี มีเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็เป็นทำความชื้นด้วยเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างแห้ง ห้องน้ำอยู่ทางมุมนี้ มุมด้านหลัง ห้องน้ำก็เป็นชักโครกแบบว่านั่ง แล้วก็มีที่ล้างก้นด้วย
ตู้เย็นมีน้ำให้หนึ่งเหยือก
ในตู้เย็น มีน้ำเปล่าให้
แล้วมีแก้ว มีที่เปิดขวด มีไม้จิ้ม
อืม
ไม้จิ้มฟันให้
แล้วด้านหลัง
วิวธรรมชาติ
นี่ก็เป็นที่นอนที่นอนเขาเก็บไว้ในตู้ เดี๋ยวพอเราไปกินข้าวเย็นเขาก็จะมา
ปูให้
มาปูให้ แล้วมีตู้เซฟด้วยตู้เซฟอยู่ด้านด้านล่างนี้
มันจะมีพวก amenity อยู่ พวกแปรงสีฟันอยู่ในตู้
อยู่ในตู้
พวกนี้ก็เป็นชุดยูกาตะผ้าเช็ดตัวที่ไปออนเซ็น ตู้นี้เป็นอะไรเนี่ย ผ้านวม
พวกที่นอนเหมือนกัน
ก็เหมือนกัน คง รับแขกได้นอนได้หลายคนนะห้องนี้ห้องใหญ่
นอนนอนกันได้ยาวเลยอ่ะ เพราะว่า ห้องเฉพาะห้องเนี้ยแปดเสือ
เสือ แปดเสือ
แปดเสือเขาเป็นเลขคู่แปด
อ๋อ อ๋อ ตรงนี้มีสองอ๋อตรงนั้น
ใช่ใช่ เฉพาะตรงเฉพาะตรงเนี้ยแปดเสือ
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบสี่เสือ
สิบสี่เสือสิบสี่เสือก็นอนได้แบบว่าประมาณสักหกคนได้อ่า
ไม่รวมระเบียง หกคนเลยนะ ตอนนี้เราก็มากินอาหารเย็นละ ก็เป็นลักษณะห้องเป็นแบบนี้ ก็จัดไว้ สองที่ อ๋อมีปลาย่างด้วยในนี้ โอเค เดี๋ยวเจ้าที่จะอธิบายอาหาร
That yes. <laughs> And already can eat
นี่เป็นฮอตพอต
อ๋อโอเค
ready.
อ่า
So very hot.
อ๋อ
This one
Very hot.
เออ
very hot.
เออ
So can I show you?
Okay.
โอเค
<laughs> Okay. Sorry. Thank you. This one. This one pick up
อ่า
and
อ่า
and this one put in this one
อ๋อ เอามาจับ
อ๋อ
and then
อ๋อ
อ๋อ
and
โอเคโอเค
okay. <laughs>
ก็เมื่อกี้เขาก็อธิบายไปมาว่า อันเนี้ยเป็นหม้อไฟหม้อไฟเป็ดนะ
อืมก็โอเค
ก็คือ กินได้เลยสุกแล้ว
กินได้เลย
แล้วก็ไอ้ไม้ไม้เนี่ยเขาบอกว่าร้อนมาก วิธีกินเขาก็เมื่อกี้ที่เขาทำให้ดูอ่ะ เอาเอาซองของตะเกียบอะมาแล้วก็ให้จับจับที่ซองอ่ะเพราะมันร้อนมากแล้วก็แบบให้กินแบบระวังระวังเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อเนื้อฮิดะย่างบนใบโอบะ เขาก็บอกว่าจะกินถ้าจะกินอ่ะ ก็เอาไม้ขีดเนี่ยมาจุดจุดไฟ ตัวแอลกอฮอล์ก็คือไม่ไม่ต้องลอกออกเอาไม้ขีดจุดไปได้เลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารท้องถิ่นของ Okuhida อืมวันนี้เราอยู่ที่แถวแถว Okuhida เนี่ยแหละ มันจะมีออนเซ็นอยู่หลาย ๆ ออนเซ็นในละแวกนี้ เราก็เลือกพักตรงนี้มันก็จะออกแบบว่าแบบโบราณโบราณนิดนึง เออหม้อนั้นเป็นข้าวนะหม้อหม้อนั้นเป็นข้าว ก็มีน้ำน้ำดื่มให้ แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มเนี่ยเราต้องสั่งเพิ่ม วันนี้เราสั่งไวน์ไป
ไวน์ญี่ปุ่น
ไวน์ญี่ปุ่นเหรอ
ไวน์ท้องถิ่น
เห็นอะไรเขียนว่าอะไร
เป็นไวน์ท้องถิ่น
Japan Ale อะไรต่ออะไรด้วยนะเป็นไวน์แบบประมาณแถวแถวเนี้ยเนาะ
อ่านั่นแหละเป็นไวน์ญี่ปุ่น อ่า
เออเป็น
เขาบอก Japanese wine อ่ะก็คือเป็นไวน์ท้องถิ่นเขานี่แหละ
อืม อ่า แล้วก็ออนเซ็นอ่ะออนเซ็นเขาแบบว่าดูดีมากเลยนะ แต่ว่าไอ้ตัวปรับน้ำอาบน้ำอ่ะมันจะปรับยากนิดนึงเพราะว่าเขาแบบโบราณโบราณอ่ะ ก๊อกมันจะเป็นแบบว่าก๊อกผสมแบบสองหัว มันจะปรับยากนิดนึง
ก็ไม่ถึงกับโบราณหรอกเพียงแต่ว่าไม่ทันสมัย พนักงานก็เอาไวน์มาเสิร์ฟละ ก็นี่แหละ L Dry Wine Special High Quality Dry Wine นี่พนักงานเข้ามา เสิร์ฟเทมปุระกับเรือมัทฉะ เขาบอกเป็น seasonal ผักของเขา เป็นเทมปุระผัก เขาก็บอกเมนูอาหารคาวนี่หมดละ เหลือเมนูอาหารหวานเหลือของหวานให้กดกริ่งมีกริ่งอยู่ตรงนั้น ให้กดกริ่งเลือก เป็นไงบ้างเนื้อฮิดะ
ก็ย่างเสร็จละเดี๋ยวกำลังจะกิน อืมหอมมากเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวลองชิมดูนะ นุ่มมากเลยอ่ะกัดนิดเดียวแบบว่าแบบฉีกได้สบายๆอ่ะ
อืม ได้กลิ่นเนื้อไหม
อร่อยอ่ะ
เหรอนี่เขาย่างมิโซะนะเนี่ย
อืม
อืม
แต่สำหรับเรานี่เค็มไปนิดนึง
ไฟโอบะเขากินกับข้าวอะแหละ
อ๋ออืม
รสชาติมันถึงจะพอดีหน่อย
เราก็ว่ามันมันมันเค็มไปนิดนึงสำหรับเราอ่า
กินเปล่าๆก็จะเค็มไปนิดนึง มันต้องจิบไวน์ตาม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายังมีข้าวเหลือ
อ๋อโอเคนะเดี๋ยวไปตักข้าวมา
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เดี๋ยวเอาข้าวมาเติม
ขนมหวานมาเสิร์ฟแล้วโอชาเขียวกับ
เค้กโร
อ่า อ่าเค้กโร อันนี้เป็นอ่าลูกพลับฮิดะเขาบอกหวานมาก อ่ากินเสร็จละ ใช้เวลากินประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง
ไม่ใช่ เรามาตอนหกโมงครึ่ง
เอ้ยชั่วโมงครึ่ง ใช่พูดผิดพูดผิด
อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปจ่ายเงินเขาก่อน เพราะว่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้เราจะออกแต่เช้า
ใช่เดี๋ยวต้องกลับห้องเพราะวันนี้เราจะไปแต่เช้า ตอนเช้าจะอาจจะยุ่งแล้วไม่มีใครมาดูแล
จริงๆอ่ะ
ありがとうございました。
จริงๆอ่ะ เพราะว่าอาหารเช้าเขาเริ่มรอบแรกตอนเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดให้เราพิเศษตอนเจ็ดโมง
บอกเขาไว้ว่าจะไปเที่ยวคามิโคจิอยากไปเช้าเช้า
อ่าเขาก็เลยบอกว่าให้เราไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายก่อน
ต้องกลับไปเอา
อ๋อไปเอาการ์ด
ใช่
อ่า
กลับไปเอาเงินก่อน เรากลับมาที่ห้องแล้ว เขาก็ปู ที่นอนให้เราเรียบร้อยเลย
ปกติอ่ะเขาปูที่นอนอ่ะโรงแรมญี่ปุ่นอ่ะเราจะตรวจดูอีกทีว่าเขาปู
ทิศถูกไหม
ทิศถูกไหมเพราะว่าบางบางที่อ่ะเขาจะปูแบบว่า
ทิศ
เขาหันหัวเราไปทางทิศตะวันตกอ่ะเราไม่ค่อยชอบไง
ตกบ้างอะไร อืม
แต่นี่หันหัวไปทางทิศตะวันออกก็โอเคนะ
เป็นความชอบส่วนตัว
<laughs> แต่บางคนเขาก็ไม่ได้สนใจนะเออ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปจ่ายไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายค่าห้องพักละ ก็เราจองมา สามหมื่นห้าพันสองร้อยเยน รวมอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็น แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องจ่ายค่าไวน์เพิ่มด้วยที่เมื่อกี้เรา สั่งกินกันไป อย่างที่บอกปกติว่าเขาจัดอาหารเช้าเริ่มตอนเจ็ดโมงครึ่งแต่ว่า เขาพรุ่งนี้เขาจะจัดให้เราเป็นพิเศษ ตอนเจ็ดโมงเพราะว่าเขาเห็นว่าเราจะไปคามิโคจิ เขาก็เลยจะจัดให้เราเช้าขึ้นมานิดนึง อ่า แล้วก็ที่พักช่วงนี้มันจะ ราคาสูงมากเลย เพราะว่ามันเป็นวัน หยุดวัฒนธรรมวันเขาเรียกว่าวันวัฒนธรรมของญี่ปุ่นน่ะมันตรงกับวันอาทิตย์ พรุ่งนี้เขาก็เลยเป็นวันหยุดชดเชย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือ สามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ เยน ก็ที่เราเลือกที่เนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยเขามีห้องน้ำส่วนตัว จริงๆอ่ะตอนวันที่เราเลือกโรงแรมอ่ะ เราแบบว่าใช้เวลาเลือกนานมากเลยอ่ะเพราะว่าช่วงนี้ค่าโรงแรมค่าที่พักอ่ะแต่ละที่อ่ะสูงมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ที่แถวเนี้ยส่วนใหญ่อ่ะมันเป็นห้องน้ำรวม มีที่เนี่ยเป็นห้องน้ำส่วนตัวแยกอยู่ในห้อง แล้วก็อาหารอาหารเขาก็ดูดีนะ อย่างที่เมื่อกี้ที่เรากินกันไปอ่ะ เนื้อฮิดะเงี้ย โดยรวมแล้วก็โอเคแหละ ห้องที่เราจองอ่ะมันอยู่ชั้นหนึ่ง เราเราจำไม่ได้ว่าทำไมเราถึงเลือกชั้นหนึ่ง
อ๋อก็ห้องน้ำมีห้องน้ำแหละอันดับแรก
อ๋อ
มีห้องน้ำในตัว
แล้วก็เขาไม่มีลิฟต์เออเขาไม่มีลิฟต์อ่า
ไม่อยากแบกกระเป๋าไม่มีลิฟต์ ตอนถ้าขึ้นชั้นสองนะต้อง
ไป
หิ้วยกกระเป๋าขึ้น
ใช่เขาไม่มีลิฟต์
แปดขั้น
ไม่ใช่แปดแปดขั้นน่ะคือลงมาที่ชั้นหนึ่งเนี่ย
เกินเหรอ เออใช่
คือเดินลงมานิดนึงอ่ะ
เออใช่ใช่
ขึ้นชั้นสองอ่ะแบบเยอะเลยอ่ะ บันไดหลายขั้นเลย
เช้านี้เราก็มากินอาหารตรงเวลาที่นัดหมายกันไว้เจ็ดโมงเช้า อาหารเช้าก็เป็นแบบง่ายๆ อันนี้เขาให้จับตรงนี้นะตรง ตรงฝามันร้อนฝาหม้อร้อน อ่า เป็นประมาณ เบคอนแล้วก็มีไข่ ผัด
เขาบอกต้องรอแป๊บหนึ่ง
ต้องรอเพราะไข่ยังไม่สุก นี่ก็เป็นเครื่องเคียงต่างๆนะถั่วงอกสลัดผัก อันนี้เป็นถั่วงอกกับเรียกว่าสปินัช
ผักโขม
ผักโขมอ่า อันนี้ก็เป็นถั่วถั่วหมัก มันฝรั่ง อันนี้เป็นโยเกิร์ต
จานแดงๆไอ้ส้มๆนั้นเป็นไก่ ทานอาหารเช้าเสร็จเราก็ออกเดินทางไปคามิโคจิ เที่ยวคามิโคจิเราขอยกเป็นคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ